สวัสดีค่ะ ทิศทางประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2558 ก็มาพบกับท่านผู้ชมในเนื้อหาที่ต่อเนื่องเกี่ยวกับ ผังในการล้มฝ่ายประชาธิปไตยในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนนะคะ เพราะว่า ในกระบวนการในการขัดขวางการเปลี่ยนผ่านประเทศไทย จากระบอบ เก่าดั้งเดิมเพื่อเดินหน้าไปสู่การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดนั่นคือหลักการและหัวใจ แต่ในเศรษฐกิจมันก็เป็นเศรษฐกิจทุนนิยม เศรษฐกิจทุนนิยมก็จะมีวัฒนธรรมมีแนวคิดของทุนนิยม ที่เข้ามาสู่สังคมนะฮะมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ ในขณะที่แนวคิดดั้งเดิมความคิดดั้งเดิมอุดมการณ์แบบดั้งเดิมก็ยังครอบงำในสังคมไทยอยู่เป็นสำคัญ เมื่อวานนี้ที่เราได้คุยนะคะถึงสื่อ4กลุ่ม นะคะสื่อ4กลุ่มอันได้แก่สื่อโทรทัศน์สื่อวิทยุสื่อหนังสือพิมพ์และสื่อโทรทัศน์ดาวเทียมที่เลือกข้าง แน่นอนสื่อวิทยุที่เลือกข้างก็มี และสื่อที่ไม่ถึงกับเลือกข้าง ทำตัวคล้ายๆสื่ออิสระแต่ว่าอยู่ภายใต้อิทธิพล ของกลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่งครองอำนาจอยู่ในประเทศไทยในฐานะที่อยู่ในโครงสร้างชั้นบนมายาวนาน ดังนั้น มันไม่ใช่แต่เพียงว่าเขาเป็นสื่อที่สนับสนุน สิ่งที่สำคัญก็คือสื่อเหล่านี้ได้พยายามทำลาย นะคะฟังฝ่ายประชาธิปไตยอันได้แก่วาทกรรมนักการเมืองเลว นักการเมืองนี่เลวเลวสิ้นดีเลย นะคะอะไรที่เลวร้ายที่สุดนะก็จะต้องมาจากนักการเมือง ประชาชนถูกซื้อเสียง ถูกโง่ถูก เป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่เงินนะ นักการเมืองคอร์รัปชันความเลวร้ายอยู่ที่นักการเมือง ประชาธิปไตยมาจากตะวันตกไม่สอดคล้องกับสังคมไทยสังคมไทยต้องมีประชาธิปไตยแบบไทยๆหรือมิฉะนั้นตอนนี้ก็ มีนวัตกรรมคำใหม่ว่า ใช้คำที่ว่าประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับสังคมไทยก็ดูเหมือนท่านผู้นำจะ ชื่นชมดิฉันก็ ก็ ต้องขอชมว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆนะแต่ดังที่บอกแล้วว่าคำว่าประชาธิปไตยนั้น มันไม่ได้อยู่ที่แบบไหนๆมันอยู่ที่ว่าเนื้อหาสำคัญมันก็คือว่า อำนาจนี้เป็นของประชาชน อำนาจสูงสุด เป็นของประชาชน ถ้าประโยคนี้วรรคนี้ไม่ได้ดำรงอยู่เป็นแก่นสารสาระของรัฐธรรมนูญหรือการเมืองการปกครองไม่ว่าคุณจะทาแป้ง นะแล้วก็ทำให้มันสวยงามเพียงไรมันก็ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันเป็นแต่เพียงเปลือกนอกแต่แก่นมันไม่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นสื่อทั้งหลายเหล่านี้ ก็ได้มีส่วน ในการที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง นั่นก็คือการพยายามที่จะสนับสนุนวาทกรรมแห่งคนดี นะคะแล้วก็นักการเมืองเลวนะมีหลายอย่างที่ ประชาชนก็ถูกมอมเมาและถูกทำให้เชื่อ เรื่องผิดๆนะเช่นมีการใส่ร้ายป้ายสีประเภทที่เรียกว่าการตาย ไม่มีการตายจริง นะเหมือนดังที่ตอนนี้กลายเป็นว่าปปช.ก็มาเล่นงานทั้งที่มีการตายเพียง2ศพ นะการตายเพียง2ศพในกรณีน้องโบกับสารวัตรจาบนั่น และที่ตำรวจถูกขยี้เนี่ย นะแล้วรถ พยายามจะทำให้เสียชีวิตนั่นน่ะ ถามว่ามองเห็นไหมหรือกระทั่งเดี๋ยวนี้ตำรวจ ที่เป็น วีรบุรุษเขาเรียกว่าเตะลูกระเบิดน่ะ นะเราก็เพิ่งฝากของขวัญปีใหม่ไปให้ อาจารย์ไม่ได้ไปเองนะคะ แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยหมายความว่าการตาย 99 ศพ นะปัญหาที่เกิดขึ้นที่คนถูกย่ำยีนะต่างๆเหล่านี้เนี่ยถามว่า ก็ถูกทำให้ลืม เพราะฉะนั้นก็คือ สื่อฝั่งอนุรักษ์นิยมนั้นนำเสนอ เรื่องที่ บิดเบือนหรือไม่นำเสนอความจริงครบทุกด้าน แค่ไม่นำเสนอความจริงให้ครบทุกด้านเนี่ย ก็สามารถทำลายอีกข้างหนึ่งได้ละ นะ คือไม่มีการสนับสนุนในสิ่งที่ถูกต้องเลี่ยง นะเลี่ยงไปเพื่อที่จะ ไม่เป็นคุณกับฝ่ายประชาธิปไตย แค่นี้ก็มีผลมากมายมหาศาลและนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องพูดกันว่านี่แหละคือคำตอบว่า ทำไม ประชาชนจำนวนหนึ่งทำไมคนชั้นกลางจำนวนหนึ่งซึ่ง เสพสื่อเป็นสำคัญเนี่ย ถึงได้ มีความเข้าใจที่ยังผิด รวมทั้งต่างประเทศแต่ดังที่เราได้บอกแล้วว่าต่างประเทศก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะรู้ได้จากการลงไปหาความจริงโดยไม่ผ่านสื่อเหล่านี้ จึงสามารถวิเคราะห์นะเรื่องที่เป็นหลักการและเหตุผลได้และรวมทั้งปัญญาชนจำนวนหนึ่งดังที่เราเห็นการแสดงออกไม่ว่าจะเป็น ในการกีฬาแข่งกีฬาของ บอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาต่างๆเป็นต้นไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสื้อแดง แค่นะรักประชาธิปไตย และต้องการให้มีความยุติธรรมเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้พอแล้ว และนำเสนอความจริงรอบด้าน ไม่ใช่นำเสนอความจริงเพียงบางด้าน หรือว่าแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือเสนอความเท็จหมดเลย คือความจริงที่ไม่จริง นะฮะแล้วทำให้ความเท็จกลายเป็นความจริง แล้วยุยงคนให้เกลียดกันนั่นคืออิทธิพลของสื่อ ที่มีมาทั้งหมดนะมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ถามว่าสื่อเลือกข้าง ที่บอกว่ารัฐบาลทหารนี้เป็นกลางแล้วจะคอยดูแลถามว่าในความเป็นจริงลองไปเปิดดูสิว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม ยังมีการใส่ร้ายป้ายสีโจมตีอยู่ตลอดเวลาสื่อสิ่งพิมพ์ก็เหมือนกันคุณลองไปอ่านดูสิจะเป็นแนวหน้าคมชัดลึกอะไรต่างๆเหล่านี้นี่เราพูดประเภทพวกสุดโต่ง พวกที่ไม่เชียร์ หรือไม่พูดถึงเลยเฉยๆเราก็ยังไม่ต้องอ้างถึง แต่จะเป็นสื่อ ASTV นะแนวหน้าคมชัดลึกซึ่งเรียกว่า ไทยโพสต์อย่างเงี้ยนะคะที่ไปจนสุดกู่หรือสื่อ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมอันนั้นเนี่ย ยังใช้ ช่องทางในฐานะสื่อเนี่ยโจมตีตลอดแต่ในขณะที่ของเราเนี่ย เราพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ต้องการให้มี hate speech เกิดขึ้นแต่ไหนแต่ไร เรียกว่าเราเนี่ยถูก มีการเชิญฝั่งนี้ไปปรับทัศนคติอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ถ้าพูดกันตรงๆนะคะว่า เราไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบเดียวกันเลยคนที่ทำแบบเดียวกัน ไม่เป็นไรถ้าเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมด้วยกันแล้วตอนนี้ก็กำลังเจอการประท้วงต่อต้านลองเสื้อแดงทำอย่างนั้นบ้างสิ เช่นมีการประท้วงเรื่องพลังงานเป็นต้นขณะนี้กำลังจะขยายตัว เพราะว่าในฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะมีลักษณะบางอย่างที่แสดงความเป็นเผด็จการก็คือต้องทำตามที่เขาคิดทั้งหมด ถ้าไม่ทำตามที่เขาคิดเนี่ย ไม่ฟังการชี้แนะจากเขาเนี่ยก็จะยิ่งโกรธเป็นอันมากอันนั้นเป็นความขัดแย้งภายในเขา แต่สามัคคีกันที่จัดการกับฝ่ายประชาธิปไตยนะคะทีนี้เรามาถึง หัวข้อที่5กันแล้วกันคือสื่อออนไลน์ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมและขบวนการอนุรักษ์นิยมในโซเชียลมีเดียนะตามที่เราพูดถึงกลุ่ม กลุ่มสุดท้าย ปกติสื่อในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันควรจะเป็นสื่อของในระบบทุนนิยม และได้รับอิทธิพลจากทุนนิยมเนี่ยเข้ามานั่นก็คือ มีความเข้าใจในเชิงอุดมการณ์เสรีนิยมมากสักหน่อย แต่ปรากฏว่า กลุ่มของอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นคนชั้นกลางบนเนี่ย เขาก็เป็นผู้ที่ใช้สื่อออนไลน์ด้วย ดังนั้นคนเหล่านี้ก็จะมี Facebook นะคะ แล้วก็ใช้ Twitter ใช้อะไรไลน์อะไรต่างๆเป็นจำนวนมาก และกลุ่มคนเหล่านี้ได้แสดงบทบาทอย่างล่าสุดนะคะ ที่เราเห็นพระสุเทพเทือกสุบรรณไปรับรางวัลนะคะได้รับปริญญาแล้วก็มีการอ้างถึงในมหาลัยรังสิตถึงใน ประเด็นที่ว่า ได้รับการโหวตเป็นบุคคลแห่ง ปีแห่งของเอเชีย 2013 มันเป็นไปได้ยังไงแต่มันก็เป็นไปแล้วนะคะ เขาบอกว่านะคะลองเอา ภาพของ Asia Society นะคะลองขึ้นดูนะคะ เขาบอกว่าในเว็บไซต์เห็นไหมคะ ในเว็บไซต์อันนี้เนี่ย เขาบอกว่า คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะฮะเนี่ยกลายเป็นที่ได้เป็น อะไรบุคคลแห่งปีเนี่ยเขาบอกว่าในระหว่าง2วันแรกของปี ของปีนี้หมายความว่าพอขึ้นปีใหม่2วันเนี่ยนะฮะ ในปีนั้นนะฮะในปี 14พบว่า ในโพลเนี่ยนะมี 172,000 นะเพจวิว นะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะประมาณ 165,000 เนี่ยมาจากประเทศไทย อันนี้ก็หมายความว่าอะไรก็มีขบวนการของนกหวีดเนี่ย นะได้มีการส่งข้อมูลในการสนับสนุนก็มาจาก Facebook นะแล้วก็พวก ของกลุ่มของ Message นะแล้วก็พบว่าได้ 97% ของโหวตทั้งหมด ถ้าดูในรายละเอียดนะฮะ ที่เป็นข้อมูล นะฮะจากนี่อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะจากกระปุก .com นะแต่ว่าก็มีการอ้างถึงนะคะว่า ผลสุดท้ายก็คือคุณสุเทพได้ผลโหวตไป 115,916 เสียง คิดเป็น 88% แต่เมื่อกี้ 97% นั่นหมายถึง 2 วันนะคะ 2 วันแต่ว่าพอรวมทั้งหมดเนี่ยคิดเป็น 88% ของคะแนน บุคคลอื่นทั้งหมดนะของคะแนนโหวตทั้งหมดเอาชนะมาลาลายูซาฟชายหมายถึง เด็กปากีสถานที่บอกว่า หนังสือหนึ่งเล่ม ไอ้หนังสือหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งเล่มเนี่ยจะสามารถ เด็กผู้หญิงหนึ่งคนนี่ก็เปลี่ยนโลกทั้งโลกได้นะ แล้วเอาชนะหลี่จิ้นผิงประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยนะคะส่วนนายคิมจองอินเกาหลีเหนือนะไม่ต้องพูดนะเอาว่าชนะ ประธานาธิบดีของประเทศจีนไปได้ก็แล้วกัน นะเขาพบว่า พอเปิดเว็บ 20 ธันวาตอนแรกเนี่ยคะแนนไม่มาแต่มาเอา2 วันนะมา2 วันจนกระทั่งโค่นคนอื่นทั้งหมด นะนี่ก็ แสดงให้เห็นถึงอะไร แสดงให้เห็นว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ย ในโซเชียลมีเดียเนี่ย เขาก็สามารถไปถล่มได้วันก่อนก็ได้ยินข่าว ว่าไปถล่มนะคิดว่าจะไปถล่มทาง Facebook ของบารักโอบามาหรือยังไงประมาณว่าอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เนี่ย จึงอยากจะพูดถึงในหัวข้อที่ 5 ว่า โซเชียลมีเดียเนี่ยมันควรจะเป็นสังคมสื่อ ที่ทันสมัย เป็นสังคมสื่อที่ เป็น มีแนวคิดของเสรีนิยม แต่ว่าในสังคมอนุรักษ์นิยมของคนไทยนั้นเนี่ย พบว่า ก็มีกลุ่มคนอนุรักษ์นิยม ที่ใช้สื่อแบบนี้เนี่ยนะใช้โซเชียลมีเดียในการจัดการสนับสนุนพวกอนุรักษ์นิยมกันเอง แล้วรวมทั้งทำลายล้างนะคะฝั่งฝ่ายประชาธิปไตยหรือนักการเมืองที่ถือว่าเป็นปฏิปักษ์ นะทางการเมืองของกลุ่มตน มันไม่แปลก เพราะว่าในประเทศไทยนั้นเนี่ยคนชั้นกลางบน ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้โซเชียลมีเดีย คนชั้นกลางบนเหล่านี้เนี่ยนะใช้โซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากถามว่ารากหญ้าได้ใช้ไหม นะสมมติว่าถ้ามาโหวตในโซเชียลมีเดียนะ เอาว่านักการเมืองสองฝ่าย ก็เป็นไปได้ที่นักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะได้รับเสียงโหวตท่วมท้นก็ดูตัวอย่าง แค่ที่ ต้องการจะเชียร์สนับสนุนสุเทพเทือกสุบรรณ